สวัสดีครับ สวัสดีท่านพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับผมเบสนะครับ เจ้าของเว็บไซต์พรมเช็ดเท้า .com นะครับ วันนี้เบสจะมาอธิบายวิธีการ dropship ของทางร้านพรมเช็ดเท้าแฟนซีนะครับว่าวิธีการทำนี้เป็นยังไงแล้วก็กำไรที่ท่านจะได้รับนี่เป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ที่ท่านพ่อค้าแม่ค้าจะทำการ dropship กับทางร้าน ท่านต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็ไปที่มุมบนขวามือจะเขียนว่าสมัครสมาชิกให้ท่านกดไปเลยครับผม ชื่อที่แสดงก็จะเป็นชื่อของท่านครับ อย่างเช่น ชื่อเบส ขีดข้างหลังว่า dropship นะครับผม ทำไมถึงต้องใส่ dropship นะครับผม เบสจะได้รู้ว่าเวลาท่านกดสั่งสินค้าเนี่ยท่านยอดเงินที่ท่านต้องโอนมาให้เบสเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็คือท่านจะหักกำไรส่วนตรงนั้น แล้วก็หักต้นทุนมาให้สิ่งที่ต้องโอนมาพร้อมกับค่าจะส่งมาให้เบสแล้วก็เบสจะอธิบายทีหลังว่าจำนวนที่ต้องโอนแล้วก็กำไรที่ท่านหักนี้จะได้เท่าไหร่นะครับชื่อจริงที่ท่านสมัครก็คือเป็นชื่อจริงเลยนะครับผมอย่างเช่นเบสชื่อ Best Wittwat ก็ใส่ Best Wittwat ไปเลยนามสกุลบัวบานเพชรอีเมลนะครับ อีเมลขอให้เป็นอีเมลจริงนะครับ อีเมลนี้จะใช้ในการยืนยันในการสมัครสมาชิกนะครับ คือการต้องกด activate ในการยืนยันนะครับ ก็ใส่ไปเลย 9417 กรอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งรหัสผ่านกำหนดให้ดีนะครับ กระดูกเพศกรอกรายละเอียดให้ครบนะครับ ไม่งั้นทางระบบของเทพช็อปจะไม่ให้ท่านสมัครสมาชิกนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ใส่ด้วยนะครับ มีอะไรเบสจะได้ติดต่อไป หลังจากท่านตรวจสอบดูว่าใส่รายละเอียดครบแล้วถูกต้องแล้วให้ท่านกดสมัครเลยครับผมเบสจะเรียนให้ทราบก่อนเลยว่าในการสมัครสมาชิกที่จะเป็น dropship ของทางร้านนะครับ ท่านจะต้องเสียค่าสมัคร dropship เป็นจำนวนเงิน 200 บาทต่อ 1 ปีนะครับผมทำไมเบสต้องเสียค่าสมัครเอ่ย ก็เพื่อจะได้ยืนยันว่าท่านมีความตั้งใจจริงที่จะขายสินค้า dropship ทางเว็บเรา ไม่สมัครเรี่ยราดหมายถึงสมัครไปแล้วก็ไม่ได้ทำเนี่ยเบสไม่อยากให้เกิดเช่นนั้นขึ้น เพราะว่าเบสตั้งใจที่จะทำเปิดที่สมัครสมาชิกขึ้นไหมครับเมื่อกดสมัครแล้วท่านต้องไปยืนยันในอีเมลนะครับ ที่ท่านสมัครไว้เมื่อกี้ก็คือเบสสมัครไว้นี่ เข้าไปปุ๊บท่านจะเห็นปุ่ม activate นะครับ ให้ท่านกดเข้าไปเลยครับ นี่จะไปลิงก์ไปที่ระบบของเทพช็อปนะครับ เพื่อยืนยันว่าท่านสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ชื่อของท่านก็จะขึ้นตรงแถบขวามือนะครับ นี่ครับผม เท่านี้นะครับ ท่านก็สมัครสมาชิกเสร็จแล้ว เมื่อท่านเสร็จแล้วก็ท่านก็ต้อง โอนเงินค่าสมัคร สมาชิกจำนวนเงิน 200 บาท แล้วก็โทรบอกเบสนะครับ เบสจะได้ เช็คได้ว่าฉันโอนแล้ว แล้วเบสก็จะบันทึกเลยว่า ชื่อนี้ ได้ทำการสมัครสมาชิก dropship ทางร้าน เพียงเท่านี้ท่านก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับ เพียงเท่านี้ท่านก็นำรูปหรือว่าแคตตาล็อกของทางร้านไปขายได้เต็มที่เลยนะครับผม ค่าตอบแทนนี่ เชิญ รับชมใน part ที่ 2 นะครับ พอดีว่าเกินเวลา สวัสดีครับผม